เอาครับ เอา <laughs> มาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้ว SanMinifarm มาแล้วครับนะ สวัสดีครับนะ สวัสดีครับ พบพ้อกันที่เก่า มาเลี้ยงแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เอา รวบรัด รวบรัด รวบรัดตัดตอนเอาเลยแบบรวบๆ ฟ้าวๆ นี่ครับนะ เอฟซีคุณหยังเนาะ เมลี่เนาะ เพิ่นว่ามีคอกใดสนใจคลิกเพิ่นบ่ อยากแขวนเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เจ้าของกันว่าจังไดครับ อยากได้อยู่บ่ครับ
ได้ครับ อันหนึ่งเอาครับ
เออ จักอันก็ได้ครับนะ ได้หลายก็ดี
เสียงมันดังม่วนอยู่ครับ
เวลาเสียงมันม่วนอยู่นะ
เสียงมันดังม่วนอยู่
เอานายหูเฮา เอารถครับ เดี๋ยวต้องหยุดก่อนครับ เอาพยาการ เอาพยาการ
แล้วมึงไปหายังมาบอกกู ลืมกุญแจเฮือ
กุญแจเฮือ เอ้ย ขี่รถมาฮอดพี้ลืมกุญแจเฮือ ลืมกุญแจเฮือเสย นี่ครับ คอกนี้นะครับ นี่คอกพ่อเตี้ยครับนี่ ก็จะมีประมาณนี้ครับนี่ ตัวขาวๆ คอกงัวขาวนะครับเนาะ เพิ่นสนใจคลิกอยู่ครับเนาะ จะรบกวนจังใดก็นะ ส่งมาที่ SanMinifarm แล้วครับนะ ได้อยู่ครับเนาะ SanMinifarm นะ วสันต์ยางามนะครับนะ ที่อยู่ก็ตามนั้นนะครับนะ วสันต์ยางามครับ ที่อยู่ 100 ครับ บ้านเตย ตำบลทุ่งกุลานะครับนะ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะ 45130 ครับนะ ไปไปไป มาเร็ว
เอานะ หูยาวอยู่ว่าจะบ่ใหญ่วะ พันธุ์หยัง
พันธุ์หยังบุ น้ำเชื้อปศุสัตว์มั้ง น่าจะปศุสัตว์ตัวนี้
ว่าให้ตอด
นี่ครับ คนสนใจครับ ถามเรียบร้อยครับนะ สนใจหนึ่งข้อครับ เดี๋ยวมาค่อยว่ากันครับเนาะ เดี๋ยวจะลงคลิปอีกเทื่อนึงครับนะ ไปไปไป นี่ก็มีพ่อชาย พ่อชายเนาะ จักสิเอิ้นจังใด เอาชายแล้วกันเนาะ นี่ครับ มาเพิ่น
สายขาว
ครับ สายขาว <laughs> นี่ครับ ขังจักมื้อก่อนนี่
สงสัยจะปล่อยมื้อนี้นะ มื้อแรก
สงสัยไป เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 จะจอยนำก้นเขาเลย ทำท่าคือเด้ มันท่าคือเด้ จอยลอยอย่างคือ <laughs> ไป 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 ไปก่อนครับ
ไปแล้วพี่
โอ้ สอง จักโตของเพิ่นนี่ สอง สี่ หก แปด 10 เก้า โอ้ เก้าตัวครับ โอ้โห แพ้แท้บัดนี้
เก้าจ่อย
เก้าจ่อยเป็นหยังครับ ถ้ามาเลี้ยงตลอดบ่จ่อยครับ ถ้าบ่ขัง <laughs> ที่เลี้ยงนาปังนาจังเฮาก็เรียบร้อยครับ น้ำเข้าเรียบร้อย ด้านนี้กับน้ำท่วมแล้วครับนะ นี่ครับ ปริมาณน้ำเต็มเรียบร้อยครับนะ เหลือแต่ท่วมถนนครับ ใกล้แล้วครับนะ เหลือปิ่มๆ แล้ว อีกบ่เกิน 2 มื้อครับ อาจจะท่วมถนน เอ้า ตามเลย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ของเขาจะรัดมัน
แม่น เห็น
ท้องมัน
ท้องม่านม่าน ลักษณะนี้ม่าน
ม่านเกือบทุกโตวะ สองโตบ่ทันมาเลย
บ่แม่นบักสะโลวะเนาะ
โควิดก็อยู่เป็นบ่ทันมา
บ่แม่นบักสะโลวะเนาะนี่
โอ้ สะโลบ่ทัน สะโลออกไปแล้ว
ติ
พวกนี้บ่เดี๋ยว
นี่ครับ
เขาไปลงนาสิเด้อ
มื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยครับ ในน้ำอาจจะเต็มครับนะ ล้นครับ น้ำจะล้นเรียบร้อย ตรงนู้นก็จะไปเก็บลวดหนามแล้วครับพุ่น แต่ว่าทันได้ไปครับ บ่ว่างครับ ช่วงนี้ พรุ่งนี้อาจจะได้ไปเก็บลวดหนามครับ นี่ครับ น้ำอ่าวเต็มแล้วครับ ด้านล่างก็ท่วมหมดแล้วครับนะ ท่วมคูหมดแล้ว บ่ฮู้ว่ารอบนี้จะปล่อยเขื่อนอีกบ่ครับนะ ถ้ากักน้ำจะยาวเลยกะ เอาไปจังครับ เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
เวลาเลี้ยวลงไปนะ อย่างนั้นก็ทางบาดตาย ของแท้ ลายเด้อ ลายเด้อ เหยียบเบ็ดเลย เหยียบระวังก็ลงให้ดอก
นี่ครับ ด้านล่างครับ
มันนี่ถั่วเลยยังมาน้ำขึ้น ฝนมันตกอยู่พุ่นเนี่ย
ครับ ระบายน้ำ โอ้ น้ำท่วมด้านล่างหมดแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวเขาก็เป่ง อุบลตกแฮงเด้
อุบลอยู่ทางใต้ครับ
ทางใต้มันก็ระดับน้ำเด้ครับ ระดับน้ำถ้าปล่อยไปใส่กันมันก็สิบ่เดือดร้อนตื่มบ่ เขาก็สิกัก
บ้านเฮามันไหลมาแต่พุ่นครับ
เออ เขาสิกักน้ำไว้นะ เขื่อนอาจจะกักน้ำนะ
นครราชสีมาพุ่นครับ
เขื่อนจะกักน้ำครับ นี่ครับ น้ำด้านล่างเต็มครับ เต็มเรียบร้อยครับ 2 มื้อครับเนาะ บ่เกิน 2 มื้อแถวนี้เป็นทะเลน้ำนะครับ เป็นทะเลไปเรียบร้อย เป็นอ่าว นี่ครับ น้ำมาเพิ่นก็เริ่มมาซิดเบ็ดครับ
เห็นไหมที่ไหน
นี่ครับ
โอ้ วันไม่แก่ได้หลาย
มันน้ำมาแฮงว่านครับ น้ำครับ ท่วมหมดแล้วครับ เอากว้างอีกแล้วครับ ถ้ารอบนี้เพิ่นบ่ระบายน้ำอีกก็จะยาวเลยครับ ท่วมยาวเลย แต่ว่าอาจจะระบายอยู่ครับ ได้ยินข่าวว่าด้านใต้ทางอุบลทางหยัง น้ำก็ท่วมเหมือนกัน นี่น้ำทักมาจากโคราชครับ
ครูบา ว่าอยู่ แอร์เย็นบ่อยู่เฮือน แอร์เย็นบ่ บ่เย็นบอกเด้อ
ครับนะ ทางเลี้ยวครับนะ พ่อชายไปก่อนเรียบร้อย พ่อเดชบ่เห็นครับ น่าจะไปแล้วครับนะ เดชก็น่าจะมาแล้ว มื้อวานก็มาเลี้ยงไสคือบ่เห็นเรา
บ่ได้
พ่อใหญ่เดช
เพิ่นบ่ได้ไป
ปล่อยจั่งใดเห็นเราไล่เขาคอกอยู่ยามค่ำ
ๆ แสดงเลี้ยวขวาไป ลงไปนี่
เฮ้ย ซ้าย ซ้าย หมู่นี่มันหูซ้ายคือหยัง เห็นบ่
ลบ ลบ
ไป ไป ไปก่อน ปิ้ว โอ้ ถืกเขา ถืกหยังมาแล้วหัวหน้า
เขาแล้วครับ
โอ้ เกือบแล้วเนาะ ตามกันนั้นงานเขา เฮ้ย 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 เอา เฮ้ย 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 อย่ามาลอยกัน เฮ้ย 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 ไป ไป เรียบร้อยครับ เออ ผู้ใดมาเห็นหยังคือถางห่มหลายแท้ เอาเนาะ ของซ้ายก็มาครับ มาลงมา
เอาไปอีกแก
ปกติเลย ต้องปล่อย เอาด้านนี้ก็ค่อยๆ ลงไปแล้วครับนะ นี่ บ่ถ้าจะไปด้านนี้ครับนะ ไปทางซ้ายนี่ครับนะ ทางรัตนะ ทางบ้านลำเพลินนี่ครับ ไป เรียกใกล้ๆ นี่ครับ โน่นแถวนี้แหละครับนะ บ่ไปไกลครับ ลงนี่ไปก็ซ้ายมือไปนี่ครับ เลาะไปนี่ครับนะ นี่เลาะไปในข้างถนนนี่ ไปบ่ไกลครับ หนองตาตั้งแถวนี้แหละครับเนาะ คนหลายคักอีกแล้ว โอ้ย งัวตื่นอีกแล้ว
เอา
ตัว
มันดี มันจะไม่ยิงนะครับ
นะ
เด็กผู้สาวเรามาทำมา
สาวใดเขาบ่มาเดี่ยวดอก
โสดเนาะ
<laughs> เอาโสดอยู่ โสดอยู่ แต่ว่าอยู่พุ้นบ่โสด เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องคอกพ่อชายไปแล้วบ่ครับ อ่ะ มื้อนี้พอๆ กันส่ำนี้นะครับ เข้าป่าเลี้ยงเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ